นี่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นไงล่ะกับการแจกกระทะ
โอ้วันศุกร์ที่ผ่านมาต้องบอกเลยครับว่าแฟนๆนะครับผมแฟนตื่นมาคุยเนี่ยมีความสุขมากๆบอสของเรานะครับผมจัดกระทะให้ทุกคนเลย
นะ
นี่ย้ำกันอีกทีดีกว่า
ใจดีที่สุดอ่ะ
ตอนดูสิตอนที่เข็นออกมาเนี่ยทุกคนเหมือนจะได้ทองนะตอนที่เช็คล่าสุดในตลาดแล้วเขาบอกว่าระหว่างทองกับกระทะโคเรคิงอันไหนคนอยากได้มากกว่ากันแจ็ค
ครับ ครับ ผมบอกเลยกระทะครับผมนี่นะฮะโอ้เราแจก
กระทะใช่ทุกคนดีใจมากและอยากจะบอกว่าวันพฤหัสนี้นะคะและอยากจะเชิญชวนใช
เรามีนัดกัน ใช่แล้วครับพฤหัสนี้นะครับเรามีนัดนะครับผมตื่นมาคุยแบบสดๆนะครับสามารถโทรไปที่นะครับ
่
02-664-6074 นะครับแล้วก็ต่อที่125นะครับ
หมายเลขที่แจ็คบอกนี่ก็คือหมายเลขสำหรับใครที่อยากจะมารายการนะเ
ใช่
ใช่
ดี๋ยวคน
ครับผม
ค่ะ
เข้าใจว่าสั่งกระทะไง
อ๋อไม่ใช่ครับผมมาในรายการสิครับผม
เดี๋ยวขอเล่าก่อนถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแบบนี้คือมาร่วมรายการกับเรา
ครับ
ใช่
หรือ
ไม่ได้มาเพราะกระทะนะมาเพราะอยากดูตื่นมาคุยเดี๋ยวเอาให้ถูกก่อนพูดให้ถูกพูดให้ถูกโทรไปที่เบอร์นี้ย้ำอีกครั้ง
ถูกต้อง โทรไปที่เบอร์นี้นะครับผม 02-664-6074 ต่อ 125 นะครับหรือผ่านที่นะครับผม
ค่ะ
Facebook ของ TMK Live ก็ได้นะครับผม
ใช่แล้วเลือกเฉพาะ1ช่องทางเท่านั้นนะคะวันนี้เลยตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะผู้โชคดีที่จะมาเนี่ยทางเราจะติดต่อกลับไปนะคะสามารถมาเดี่ยวมาคู่แต่ยังไงก็ตามแต่ขออย่าเกิน4คนต่อครอบครัวนะคะซึ่งวีคนี้เนี่ยเราจะมากับวันพฤหัสเพราะว่าวันศุกร์นี้หยุดค่ะ
ใช่ครับผม
วันศุกร์วันอะไรนะ
วันมาฆบูชาครับ
วัน
มาฆชาบูไม่ใช่ครับคุณที
ไม่ใช่มาชาบู
มา
ค่ะ
มาคาชาบูไม่ใช่ละมา
ฆบูชา นี่เขาเล่นมุกครับ
มาฆบูชา
คาบูชา
แม่
วิสาค่ะวันวิสาขบูชาค่ะวันศุกร์นี้
ข้อมูลวันนี้ พังหมดทั้งทีมนะครับ นะฮะ
ค่ะ
<laughs> วิสา
อ่ะ
เดี๋ยว
โหเละเลย
ขอพูดนิดนึง ขอพูดกับทีมงาน
ครับ
อืม
ฝั่งดูแล คุณผู้ชมเราจะมีแผนกไง
ใช่
อืม
แผนกดูแลคุณผู้ชม
ครับผม
นะครับแผนกพิเศษโดยคุณหญิงนะครับเป็นผู้บริหารจัดการฝ่ายนี้ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยเราอยากให้คนหน้าใหม่ได้มีโอกาสมาบ้าง
อ๋อ อ๋อ
นะเพราะบางที
วนเหรอฮะวน
วนน
<laughs>
ได้กระทะหลายอันแล้ว
คุณหญิงได้ยินแล้วนะฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมถ้าเก่งข้อสอบนะคนที่นั่งอยู่เนี่ยที่ในภาพเนี่ยเดี๋ยวจะมาหมดอีกครั้งหนึ่งเก่งข้อสอบนะแต่หวังว่าคุณจะไม่เกิดขึ้นผู้เล่นนะ
ใช
ในตามระบบ่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมาแล้วโอกาสที่คุณจะมาอีกจะน้อยนะครับดังนั้น
ใช่ครับผม
ช่วยกรุณายั้งใจไว้นิดนึง
ค่ะ
รออีกสัก2 เดือนแล้วค่อยโทรมาใหม่
ใช่แล้วครับ
นะเราอยากได้คนหน้าใหม่ๆ
เปิดโอกาสให้คนอื่น ได้มาบ้างนะครับ
ค่ะ
จัดไปครับ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
คลิปรายการจบแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปเด็ดๆอัปเดตแบบ Real Time กดนี่เลยค่ะ Subscribe รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กดเลย